ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ไทยได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ อ่าณสถานที่ลานบุญแห่งนี้ก็คือ วัดอะไรนะครับชื่อวัดวัดอะไรนะ
วัดหนองนกกระเรียนฮะ
วัดหนองนกกระเรียนนะครับที่พิธีกร
วัดหนองนกกระเรียน ครับ
ของเราพิธีกรกิติมศักดิ์
ครับผมสวัสดีครับผม
ประจำวัดนะครับสวัสดีก่อนนะครับผมครับวัดหนองนกกระเรียนตั้งอยู่ที่
หมู่แปดตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับ
ครับผมครับอนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุสาธุครับตอนนี้ก็จะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี ตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมพิธีอ่าคือ
ช่วงนี้จะเป็นสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตร
ครับผม
เพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นการพุทธาภิเษก
ครับผม
บริเวณที่เราเททองหล่อพระ
ครับผม
เป็นพระสมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิ
ครับผมครับ
เป็นพระใหญ่ที่มีบารมีสูง
ครับผม
วันนี้วันดีครับผม
ครับผม ครับอนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุสาธุ
ครับผมสาธุครับสาธุ
ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วัดหนองนกกระเรียนด้วยนะครับสาธุสาธุร่วมกันนะครับผม ชมไปด้วยกันครับพี่ๆเพื่อนๆเอาบุญมาฝากนะครับวันนี้พี่ๆเพื่อนๆ ครับพี่ๆเพื่อนๆส่วนนี้ก็เป็นญาติสายบุญที่นั่งรออ่าเวลาแล้วก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นการสวดอ่า อ่าธรรมจักรนะครับตามที่พิธีกรรายงานไว้นะครับผมพี่เพื่อนๆทุกท่าน ครับ ญาติสายบุญช่วงนี้ก็ยังเวลายังไม่ถึงนะครับเวลายังมาไม่ถึงเท่าไหร่ เวลานั้นก็ยังอยู่อีกห่างไกล ก็ประมาณบ่ายบ่าย รู้สึกว่าจะเป็นสิบสอง สิบสามนาฬิกาประมาณนี้นะครับโดยประมาณนะครับพี่เพื่อน อนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุสาธุครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับส่วนนี้ก็คือส่วนประธานนะครับประธานในงาน ก็จะนั่ง การลานบุญแล้วนะครับ
แล้วก็เป็นการ พุทธาภิเษกนะครับงานพิธีเททองหล่อพระนะครับวันนี้ ท่านภิกษุทั้งสองท่านอย่าเพิ่งนะฮะอย่าเพิ่งเอนไป นะครับอย่าเพิ่งลงมาครับ นะครับเราจะใช้ในช่วงพิธีช่วงบ่ายนะฮะช่วงพิธีหล่อพระที่เกียรติที่จะให้ เป็นประธานในพิธีเททองบูชาพระรัตนตรัยขออนุญาตกราบเรียนคุณนาเนศสารต่างเป็นตัวแทนจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญครับ คุณนาเนศครับขอเรียนเชิญครับ นะครับจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย
จุด จุดเทียนครับจุดเทียนก่อนนะครับผม ครับตอนนี้ก็ฝ่ายประธาน เจ้าภาพก็ได้จุดเทียนธูปนะครับเพื่อบูชาพระรัตนตรัยร่วมกันครับ
ทุกท่านที่อยู่ใน ศาลาการเปลี่ยนนะครับก็พนมมือนะครับบูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกับท่านประธานในพิธีนะฮะ
สาธุสาธุร่วมกันนะครับ นาสการเรนะ พุทธังโภเชมะ
ครับท่านผู้ชมพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ อีกสักครู่ก็จะได้เวลาที่จะต้องเททองหล่อพระร่วมกันนะครับ อนุโมทนาร่วมกันนะครับ เวลานั้นจะมาถึงแล้วครับ ชมด้วยกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆฝ่ายประธานเจ้าภาพก็ได้จุด เทียนธูปนะครับ เพื่อเบิกฤกษ์เป็นขันน้ำมนต์นะครับ อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ
ให้เจ้าหน้าที่หลอมเลยนั่นน่ะเราจะได้บุญได้กุศลขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ใหญ่ที่เราใจตรงนะครับผู้ใหญ่แก่บุญนะ
ครับขณะนี้สถานที่ของ
พร้อมด้วยคณะ ผู้ใจบุญทุกท่านนะ
กองอำนวยการ
เออพร้อมด้วยคณะผู้ใจบุญทุกท่านเลยขออนุโมทนาบุญ
ให้บริการเพื่อนๆ เดินทางผ่านไป
เดี๋ยวช่วงนี้ท่าน ดีเจหนุ่มเมืองราชท่านทานข้าวเรียบร้อยข้าวของเรียบร้อยแล้ว
ที่ ลานบุญ วัดหนองนกกระเรียนแห่งนี้นะครับ
ท่านบอกว่าให้ผมมาช่วยประชาสัมพันธ์สักชั่วโมง
ผู้นำต่างๆหรือว่าคณะกรรมการต่างๆก็ยังให้
ให้ท่านได้พักผ่อนสักครู่เราทานข้าวทานปลาทานน้ำให้เรียบร้อยตอนนี้ท่านเรียบร้อยจากครับผมก็
บริการเรื่อง แผ่นดวงแผ่นแผ่นดวงหรือว่าทองแท่งนะครับ
จะขอให้ มอบหมายท่านนะทำหน้าที่เป็น
ให้คนเข้ามาทำบุญตามกำลังศรัทธา
ต่อไปนะครับเราก็เปลี่ยนกันนะแต่ท่านไปธุระเราก็สลับสับเปลี่ยนกันได้นะครับ
ส่วนด้านนี้พิธีกรธัญรัตน์ก็ยังให้บริการหรือว่า
เราก็ ร่วมมาช่วยกันเพราะว่า
เป็นกระบอกเสียงให้
วันที่เป็นประชากรของทางวัดหนองนกกระเรียนอ่ะเรียนเชิญครับท่าน
ทางด้าน ญาติโยมที่เดินทางเข้ามาร่วมกิจกรรม
ดีเจหนุ่มเมืองราช
ร่วมกันนะครับผม
ต้น
ครับนี่คณะกรรมการ
จาปีครับกับต้นใหญ่
พิธีการงานร่วมบุญนะครับ
นะครับจะเป็นต้นยาวกับต้นใหญ่
แผ่นดวงแผ่นทอง
นะครับต้นใหญ่ก็เก้าเก้า
ทำบุญตามกำลังศรัทธาเนาะป่าเนาะครับครับสาธุสาธุ
นะครับต้นใหญ่ก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะจ๊ะคณะศรัทธา นะครับที่เดินทางมาถึงแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับนะ นะครับเดี๋ยวเรามีเวลาแค่ไม่เท่าไหร่นะเรามีเวลาแค่ไม่เท่าไหร่นะครับ โอ้ มีคณะศรัทธามาจากสวนผึ้ง ผู้ใหญ่ศรีสุขจันแก้ว เสียเชิดพงษ์จันแก้ว นะครับเดินทางกันมาครอบครัวจันแก้วนะครับจากสวนผึ้งคณะศรัทธาที่มาร่วมนะครับเททองหล่อพระสมเด็จพระปฐมบรมจักรพรรดินะ พันปีจากไหน สวนผึ้ง ครอบครัวนะครับมาจากสวนผึ้งหนึ่งพันสี่ร้อยบาทสาธุ
สาธุ สาธุครับสาธุ
อ่าจ้ะอ่านะครับเดี๋ยว ท่านใดที่จะเอาประมาณสักครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะจ๊ะนะฮะเสร็จแล้วเปลี่ยนบูชาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเรานำไปใส่เตาหลอมเลยนะแล้วก็ในส่วนของตอนนี้ ทางเตาหลอมของเราขาดแคลนถ่านไฟ ขาดแคลนถ่านไฟใครที่จะมาเป็นเจ้าภาพเดียว สามถุงร้อยเดียวเทป นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่านะครับ นะครับอนุโมทนาสาธุบุญนะจ๊ะ อ่า
ส่วนกองอำนวยการก็อยู่ประมาณนี้นะครับ
ขอเชิญเจริญศรัทธานะจ๊ะบรรดาท่านสาธุชนคนใจดีเศรษฐีใหญ่ใจบุญท่านใดที่จะมาเป็นเจ้าภาพนะครับมาเอ่อทองนะครับทองแท่งทองแผ่นทองก้อนก้อนตอนนี้ก้อนเล็กนะหมดแล้วตอนนี้ก้อนเล็กหมดแล้วเหลือแต่ก้อนใหญ่กับก้อนกลางก้อนกลางสี่เก้าเก้านะครับก้อนผู้ชายคุณนาย
ใส่ให้แล้วนะครับผม
ผู้หญิงนะจ๊ะ ท่านใดที่จะนะครับร่วมนะครับเป็นเจ้าภาพทองที่เราจะเททองหล่อองค์พระปฐมบรมจักรพรรดิเป็นพระใหญ่เป็นพระมีบารมี นะครับเป็นพระที่มีพุทธคุณสูงส่ง นะครับเมื่อมีรายชื่อรายนามครอบครัวของท่านจารึกนะครับอยู่ในก้อนทอง
ครับส่วนนี้ก็เป็นส่วน ลงทานนะครับ วันนี้มีนิมิตหมายที่ดีออกลงทานร่วมกับทางวัดหนองนกกระเรียนเรานะครับผมพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน อิ่มบุญอิ่มท้องไปด้วยกันนะครับสาธุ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 ร่วมกันครับ ครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นสะพานบุญ ให้วัดหนองนกกระเรียนด้วยนะครับผม ชมไปด้วยกันครับ ครับวันนี้ก็มีแม่ค้ามาออกโรงทานหลายสัดส่วนนะครับหลายร้านทีเดียวครับ ร่วมกันนะครับอนุโมทนาร่วมกันครับก็จะมีหลายอย่าง เพื่อให้บริการออกโรงทาน เป็นการอิ่มบุญอิ่มท้องไปด้วยบุญร่วมกันนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นด้าน รู้สึกจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ด้านนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวมองในภาพได้นะครับ ครับส่วนญาติโยมก็ได้เดินทางมา ร่วม อิ่มบุญอิ่มท้องร่วมกันครับ แม่ค้าก็ให้บริการก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับผม ดูหน้าตาน่าทานทีเดียวครับ กลับมาด้านนี้ครับ ส้มตำบอกว่าหมดแล้วเพิ่งจะมา อ่ามาช้าดีกว่าไม่มาเนาะ ครับ ครับส้มตำอร่อยนะครับแม่ค้าบอกว่าส้มตำอร่อย ครับผม อนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุครับสาธุครับ ครับของอร่อยต้องหมดก่อนครับ ของอร่อยก็ต้องหมดก่อนครับ เขาผมบอกว่าแม่ค้าบอกส้มตำหมดแล้วครับผม ร่วมกันนะครับอนุโมทนาร่วมกันก็มานี่ข้าวแกงครับ แกงนะครับหม้อแกงข้าวแกง ของทางวัด นะครับ
ถ่ายผู้ใหญ่หมู่แปดหน่อย
หมู่แปดเลยครับอ๋อผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ
หมู่แปดผู้ใหญ่หันหน้ามาหน่อย
สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับนี่ครับคือผู้ใหญ่หมู่แปดอ่าผู้ใหญ่หมู่แปดใช่ไหมครับตำบลอะไรอำเภออะไรนะครับ
ตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงเนี่ยครับ
จอมบึงนี่แหละครับผู้ใหญ่ชื่ออะไรนะครับผม
ผู้ใหญ่สุทธินันท์ครับ
อยู่ที่นันนามสกุล
เทพวาสครับ
ครับนี่คือผู้ใหญ่ของเรานะครับหมู่ที่แปดร่วมบุญร่วมกุศลวันนี้มีกิจกรรมงานหล่อพระวัดหนองนกกระเรียนนะครับอนุโมทนาร่วมกับผู้ใหญ่ด้วยนะครับสาธุสาธุครับสาธุครับ ชมไปด้วยกันนะครับพี่เพื่อนอิ่มบุญอิ่มท้องไปกับผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ครับมาครับไปอีกส่วนหนึ่ง
อันนี้ผู้ช่วยหมู่แปด
นี่ผู้ช่วย
นะเอาไอติมมาเลี้ยง
สวัสดีผู้ช่วยครับได้วันนี้เอาอะไรมา ไอศครีมมาเลี้ยงที่วัดเนาะ ครับอนุโมทนาบุญร่วมนะครับสาธุสาธุครับผู้ช่วยหมู่ที่แปดนะครับผมสาธุร่วมกันครับ ไปครับหลายร้านทีเดียวครับยาวไปนู่นเลยครับ ครับ อิ่มบุญอิ่มท้องส่วนนี้ก็เป็นด้านของ ข้าวนะครับเป็นข้าว รวมน้ำพริกด้วยนะครับ ข้าวน้ำพริก ประมาณนี้นะครับ ก็ยังให้บริการอยู่นะครับข้าวน้ำพริกให้บริการนะครับ แม่ค้านั้นมาจากที่ไหนเอาเชิญครับเชิญครับ แม่ค้ามาจากที่ไหนเดี๋ยวสอบถามแม่ค้าก่อน แม่ค้าจากที่ไหนครับ แม่ค้าบอกว่าอยู่บ้านนี้นะครับ ครับบ้านหนองนกกระเรียนใช่ไหมครับไม่ใช่บ้านนี้เนาะถ้าบ้านนี้ก็คือบ้านนี้ครับบ้านบ้านหนองนกกระเรียนนะครับ ร่วมอนุโมทนาร่วมบุญอ่าวันนี้ออกโรงทานอิ่มบุญอิ่มท้องร่วมกันกับวัดหนองนกกระเรียนนะครับ อนุโมทนาร่วมนะครับสาธุสาธุสาธุครับสาธุแม่ค้าใจดีนะครับผม อิ่มบุญอิ่มท้องหิวก็แวะมานะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับทางด้านนี้ก็เป็นด้าน อ่า นี่ครับ หน้าตาน่าทานทีเดียวครับพี่เพื่อน เป็น เขาเรียกหนมอะไรครับ หนมเบื้องหนมเบื้องนะครับหนมเบื้องแม่ค้ามาออกบริการ ออกโรงทานร่วมกันกับวัดหนองนกกระเรียนนะครับหนมเบื้องมาจากที่ไหนครับ หนองนกกระเรียนเหมือนกันนะครับชาวบ้านหนองนกกระเรียนใจดีครับมาออกโรงทานร่วมอนุโมทนาบุญร่วมนะครับสาธุสาธุครับ ไปครับ หลายอย่างทีเดียวครับคิวรอยาว มาทางด้านนี้เป็น อ่ามองเห็นที่ปิดฝาไว้ เป็นอะไรครับ โอ้เป็นเป็นอ่าขนมอะไร ขนมถังไม่แตกนะครับ <laughs> ขนมถังดีอร่อยครับดูหน้าตาน่าทานนะครับผมก็ยังให้บริการอยู่นะครับผม อนุโมทนาบุญร่วมทุกทุกท่านนะครับสาธุสาธุครับแถวนั้นยาวทีเดียวครับไปนู่นเลยครับ ไปครับ ทางด้านนี้ ด้านนี้ก็คงจะเป็น ไปไหนเอ่ยเห็นแต่ถ้วย มีแต่ถ้วย
ผมหมดไปแล้ว
ไอติมหมดไปแล้วบอกว่าของอร่อยต้องหมดก่อน
ขอบคุณมากเลย
สาธุครับ ครับผมแม่ค้า มาให้บริการไอติมอร่อยต้องหมดก่อนครับแม่ค้ามาจากที่ไหนครับ
ราชบุรีครับ
เขาแล้วนะครับเขางู เขางูจังหวัด
ราชบุรี
ราชบุรีครับผมอนุโมทนาบุญร่วมนะครับสาธุสาธุครับทุกทุกท่านอนุโมทนาร่วมกันวันนี้มีพิธีการละงานหล่อพระวัดหนองนกกระเรียนเนาะ ครับอนุโมทนาบุญกับพี่ใหญ่ด้วยนะครับสาธุสาธุครับ ไอติมนั้นหมดไปแล้วของอร่อยต้องหมดก่อนครับ ไปอีกร้านครับพี่เพื่อนๆไปครับ สาธุร่วมกันครับ มาด้านนี้เป็นน้ำเห็นน้ำดื่มอยู่นะครับผม
ครับน้ำดื่มครับครับ
สวัสดีครับวันสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าพี่มาจากที่ใดครับ
อ๋อวัดบางบอนครับชุมชนวัดบางบอนกรุงเทพครับ
วัดบางบอน อ๋อพี่ก็มาจากวัดบางบอนกรุงเทพพระมหานครนะครับ
ครับผมครับครับ
เขตบางขุนเทียนนะครับผมวัดบางบอนมีนิมิตหมายที่ดีวันนี้มาออกโรงทานร่วมกับพี่อ่ากับอ่าทางวัดนะครับ
อ๋อครับครับพี่พี่วินัยกับพี่จงรักครับ
ครับผมพี่วินัยพี่จงรักครับ
ครับครับพี่วินัยกับพี่จงรักครับผม
อนุโมทนาร่วมนะครับผม
ครับ
วันนี้มีอะไรมาร่วมครับ
อ๋อมีทอดมันกับน้ำดื่มครับผม
ทอดมันกับน้ำดื่มนะครับ
ทอดทอดมันกับน้ำดื่มครับ
ครับผมมาจากวัดบางบอนร่วมกิจกรรม
ทอดมันปลาทอดมันปลาอินทรีจากมหาชัยครับ
ครับผมบอกว่าทอดมันปลาอินทรีจากมหาชัยทีเดียวนะครับผม
นี่นี่พี่สาวผมครับ
ครับพี่สาว
มาจากบางบอนเหมือนกันครับ มองกล้องหน่อยดิมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยฮะ
ครับพี่สาวมาจากบางบอนเหมือนกันนะครับผมครับ
บางบอนเหมือนกันครับบางบอนครับบางบอนครับผม
ครับผมครับ
ครับบางบอนทีมงาน
ชุดทีมงานบางบอนวันนี้อิ่มบุญอิ่มท้องร่วมกันนะครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่น้องชาวบางบอนบ้างเด้อครับสาธุสาธุร่วมกันครับ
เชิญด้านนู้นหน่อยครับเชิญด้านนู้นหน่อยครับ
ครับผมครับ ครับประมาณนี้นะครับ สถานที่และลานบุญก็ให้บริการไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ไปด้านโน้นนะครับ ส่วนมาด้านนี้ก็คืออันนี้ตรงนี้เป็นอะไรครับ อ๋อที่ที่ที่กิจกรรมนี้อะไรครับ
คุณครูมาคุณครูมานี่คุณครูคุณครูจากโรงเรียนศาลเจ้าครับ ครับครับ
ครับ
บอนค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
จากที่ไหนครับมาจากที่ไหน
จากบางบอนค่ะ
จากบางบอนซอยถนนซอยอะไรครับบางบอนกว้างอะไรครับ
ค่ะ วัดบางบอน
วัดบางบอนเลยใช่ไหมครับถ้าอยากเห็นวัดวัดบางบอนหล่อพระเข้าไปดูในคลิปนะครับ ไทยหนุ่มชุมชนนะครับผม
ค่ะ
พิธีการลานหล่อพระไปที่ไวๆเมื่อสองเดือนที่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้มีนิมิตใหม่ที่ดีมาร่วมบุญกุศลกับทางวัด
ค่ะ ค่ะ
หนองนกกระเรียนนะครับเนาะเจใจดีนะครับ
ค่ะ
วันนี้ นี่เขาเรียกอะไรครับ
ทอดมันค่ะ
ทอดมันเนาะ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยมากครับครับ อร่อยหรือไม่อร่อยดูที่แถวครับไป เลยครับของอร่อยจะแถวยาวครับ อนุโมทนาร่วมกับพี่น้องวัดบางบอนด้วยนะครับทุกท่านครับสาธุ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 ครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้เจ๊คนสวยวัดบางบอนด้วยนะครับผมครับ ขอบคุณครับผมไปครับไปอีกร้านหนึ่งอยู่ด้านนู้นครับผมขอบคุณครับผมครับ ไปครับ ครับทางด้านนี้ก็เป็นอ่า ส่วน เขาบอกว่า เป็นอ่ากะเพรา ครับ ของอร่อย ของอร่อยต้องหมดก่อน จากที่ไหนครับผม
อันนี้จากก๋วยเตี๋ยวไก่นครปฐมครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่นครปฐมโอ้มาไกลทีเดียวครับมาไกลทีเดียว
วันนี้ทำกะเพราไก่มา
กะเพราไก่เนาะวันนี้ให้บริการไปแล้ว ก็เหลือประมาณนี้เนาะ
ครับเหลือประมาณ
ของอร่อยต้องหมดก่อนอยู่แล้วครับ <laughs> อนุโมทนาบุญร่วมนะครับผมสาธุสาธุครับสาธุครับครับสาธุครับ ครับมาจากนครปฐมนครปฐมอยู่ช่วงไหนของอำเภอครับอันไหนครับ พระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองเนาะครับอำเภอเมืองพระปฐมเจดีย์ครับ อนุโมทนาบุญร่วมนะครับ ไปครับอีกทางด้านหนึ่ง ทางด้านนี้ก็เป็นน้ำดื่ม มองเห็นโถตั้งอยู่หลายอันทีเดียวครับเข้าไปทักทายเนาะครับเนาะ กิจกรรมงานบุญหล่อพระวัดหนองนกกระเรียนวันนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อิ่มบุญอิ่มท้องไปร่วมกันนะครับผม ก็มีบริการน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มแล้วก็นี่เขาเรียกว่าเป็น
น้ำชง
น้ำอะไรนะครับ
น้ำชงค่ะ น้ำชง น้ำพวกน้ำชา น้ำชง
โอ้น้ำชงนะครับน้ำชาน้ำชงนะครับ น้ำชาน้ำชงมาจากมาจากไหนครับ
คะ
มาจากที่ไหน
มาจากหนองนกเลยค่ะ ไอ้ คน บ้านบน
บ้านบน
ค่ะ บ้านบนหนองนกกระเรียน
หนองนกกระเรียนครับอ่าพี่น้องชาวหนองนกกระเรียนครับมีอ่านิมิตใหม่ที่ดี ได้ออกมาน้ำชงครับมันก็มีหลายอย่างนะครับ อย่างโอเลี้ยงน้ำชาน้ำนมนมน้ำอ่า สีต่างๆชากาแฟโอเลี้ยง ก็ประมาณนี้ครับชาเย็นนมเย็นเนาะ หลายอย่างพร้อมบริการน้ำนะครับอนุโมทนาบุญร่วมนะครับสาธุสาธุวันนี้นิมิตใหม่ที่ดีได้หล่อพระร่วมกันกับวัดหนองนกกระเรียนเรา ขอให้บุญนั้นนำศูนย์ หนุนส่งนะครับสาธุสาธุครับสาธุครับ ครับประมาณนี้ครับ เอาไปดูด้านหลังครับแถวจะยาวน้อยมากขนาดไหน ไปนู้นเลยครับแถวยาวทีเดียวครับ แถวยาวทีเดียว ครับพี่ๆเพื่อนๆแวะไปผ่านมาก็อย่าลืมเข้ามา นมัสการหลวงพ่อ วัดหนองนกกระเรียนขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดี มีชัยตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับสาธุสาธุอนุโมทนาร่วมกันครับผม ครับขณะนี้หลวงพ่อนุเทรานุเถระ ก็ได้นั่งตามตำแหน่งที่จัดตั้งไว้แล้วนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน สถานการณ์นั้นก็เวลา ก็ได้เริ่มมาทุกขณะทุกขณะ ชมไปด้วยกันนะครับสาธุสาธุครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นด้านน้ำมนต์นะครับ น้ำมนต์ที่เตรียมการไว้ ฝ่าย ต่างๆหรือเจ้าหน้าที่ก็เตรียมการปักเทียนเพื่อจะให้จุดน้ำมนต์นะครับจุดเทียนน้ำมนต์นะครับผม นมัสการครับหลวงพ่อครับ ด้านนี้ก็หลวงพ่อก็ได้นั่ง
นี่นี่ด้านด้านหลังหลังหลังพระเจ้าคุณนะครับผม
คณะสงฆ์ ที่เรียบร้อยนะครับ
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเชิญมาอ่านะครับ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เคผู้ใหญ่เคผู้ใหญ่เคขอแผ่นดวงมาที่ข้างหน้านี้ เอาเอามาสักสิบแผ่นฮะขอ
ครับมาส่วนด้านนี้หลวงพ่อก็ได้นั่งตามอาสนะ เพื่อเจริญภาวนาหรือว่านั่งภาวนาจิตร่วมกันนะครับ นมัสการครับหลวงพ่อครับ ครับส่วนด้านนี้ นมัสการครับหลวงปู่ หลวงปู่ก็ได้นั่งภาวนาจิตเพื่อเจริญพุทธมนต์ ภาวนาร่วมกันนะ
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านครับกิจกรรมนั้นเริ่มขึ้นแล้วครับ ฝ่ายช่างได้เตรียมการ ที่จะนำทองหลอมเหลวมาเทลงในเบ้าแม่พิมพ์ ไปชมพร้อมกันครับกิจกรรมเริ่มขึ้นแล้วครับพิธีเททองหล่อพระ วัดหนองนกกระเรียนวันนี้ครับอนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุสาธุ ไปครับไปชมที่แม่พิมพ์ด้วยกัน สาธุสาธุสาธุ ครับพี่ๆเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญ หนุนนำ พิธีงานหล่อพระวัดหนองนกกระเรียน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับ พิธีงานหล่อพระหนองนกกระเรียนวันนี้ก็ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี อนุโมทนาร่วมบุญร่วมกุศลกับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ได้เอาบุญมาฝาก ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ อยู่เย็นเป็นสุขจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัย ตลอดปีตลอดไป สำหรับท้ายสุดสุดท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับพี่ๆเพื่อนๆไว้เจอกันคลิปหน้าไทยจะได้นำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับ ท้ายสุดสุดท้ายขอล่ำลาไปก่อนครับขอคำว่าสวัสดีครับไปนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไทยด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ